เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะไปทำร่องนะครับ โดยใช้สว่านแท่นไอ้ที่ตรงนี้ก็เป็นร่องเชือกเข้าไปแล้วก็เจาะทะลุอยู่แล้ว ไอ้ตรงนี้เราไม่ได้ทะลุเราก็ เจาะลงไปประมาณสัก3 มิลนะครับ3 มิลแล้วก็ ใช้จิ๊กซอว์ปาดนะครับ ร่องเชือกนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูการทำร่องเชือกต่อเลยครับ พอเราตัดเสร็จนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเท่ากันหมดทุกปีกเลยนะครับ เพราะว่ามันมีจิ๊กนะครับใช้จิ๊กตัวเดียวกันในการตัดนะครับ เท่ากันหมดเลยแล้วทีเนี้ยเราก็จะมาทำหลุมเชือกนะครับทำหลุมเชือกก่อน พอทำหลุมเชือกเสร็จทำรูเชือกเสร็จ นะครับแล้วค่อยผ่าใช้จิ๊กซอว์ผ่า ดอกสว่านที่ใช้นะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมใช้อยู่นะ ใช้8 มิลนะครับแล้วก็7 มิล ตัว7 มิลเนี่ยจะเป็นหลุมเชือกนะครับไอตัว8 มิลเนี่ย จะเป็น รูเนี่ย รูนี้นะครับ รูที่ยัดเชือกเข้าไปนะครับ ส่วนตัว7 มิลนะครับก็จะเป็นหลุมเชือก โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก็เปลี่ยนดอกสว่านเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเจาะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ให้หมดนะครับ ให้หมดทุกปีกก่อนอันนี้ผมตัด มันเหลืออยู่5ปีกนะครับ ก็เลยทำ5ปีก ทำไว้เฉพาะใส่พร้อมยิงนะครับ นี่ก็คือเราเจาะทะลุไปเลยนะครับเจาะทะลุไปแบบนี้เลย มันจะมีเศษตรงนี้นูนๆนะครับพอมันนูนใช่ไหมครับเราจะวางแบบเนี้ยมันก็กระดกนะครับ ระยะมันจะไม่ได้เป๊ะทุกอันนะเดี๋ยวผมจะเก็บขอบตรงนี้ออกก่อนนะครับ โอเคนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บเศษตรงนี้ออกนะครับ ใช้ดอกสว่านที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับที่มันใหญ่กว่า8 มิลเพราะว่าเราจะเหมือนทำ paper หัวมันตรงนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเก็บเศษมันนะครับแล้วก็ลบคมนะครับ โอเคไปกันเลย นะครับ เปลี่ยนดอกสว่านเรียบร้อยนะครับ เป็นดอก 7 มิลแล้วก็ตั้ง stopper ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตั้งไว้ที่ 3 มิลนะครับ ก็คือให้มัน กินลงไป 3 มิลนะครับ อันนี้มัน 6.35 นะครับ ความหนามันเราลงไปแค่ 3 มิลก็พอครับ โอเค เดี๋ยวมาเจาะกันเลยครับ เนี่ยนะครับ พอเจาะเสร็จหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มเป็นหลุมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ paper ขอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาจิ๊กซอว์ตัดนะครับ ตัดร่องเชือกนะครับ ก็ทำแบบนี้จนหมดนะครับ ขั้นตอนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราทำหลุมลงไปแล้วนะครับ มันก็จะคมเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะเก็บ ขอบตรงนี้นะครับ โดยการที่ใช้ดอกสว่านใหญ่กว่า รูนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เก็บขอบแบบนี้นะครับ ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนดอกสว่านเรียบร้อยแล้ว โอเค ไป เนี่ยครับพอทำเสร็จปุ๊บมันก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับแบบนี้เลย ก็คือขอบจะถูกเก็บไปนะครับก็คือไม่คมแล้ว นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ โอเค ทีนี้ก็เหลือผ่านะครับผ่าร่องปึ๊บเข้าไปนี่ ใช้จิ๊กซอว์ผ่าแล้วบางทีใช้กระดาษทรายขัดนะครับมันไม่สวยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ดอก2มิลนะครับดอก trimmer นะครับผมใช้ trimmer เอาจิ๊กซอว์ผ่าไปก่อนแล้วใช้ trimmer นะครับวิ่ง มันก็จะเนียนเหมือนไอ้นี่เลยนะครับไม่มีรอยหยักของฟันเลื่อยนะครับไม่มีรอยหยักของใบจิ๊กซอว์นะครับ ก็จะเอา trimmer 2มิลล้าง เชือก3มิลแต่ทำไมใช้รูร่องเชือก2มิล ถ้าเราทำ3มิลนะครับตามเชือกมันหลุดครับ ปรากฏว่ามันจะหลุดหลวมนะครับผมเคยทำแล้ว ก็คือสรุปได้2มิลนะครับพอดีนะครับ2มิลมันจะ ใส่แล้วพอดีเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู